สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเคลียร์คัดชัดเจนกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีนะคะอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้ในทุกๆสถานการณ์ค่ะทุกที่ทุกเวลานะคะเป็นสิ่งที่เราไม่คาดฝันแต่ว่าเมื่อเวลาเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องหาวิธีการในการที่จะแก้ไขปัญหานะคะนั่นก็คือวิธีการในการปฐมพยาบาลยกตัวอย่างที่อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ก็คือในสถานการณ์ของการออกกำลังกายของการเล่นกีฬาก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะถ้าหากว่าเรามีความรู้ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือว่ามีการเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดีอาการบาดเจ็บก็อาจจะสามารถที่จะทุเลาเบาบางลงได้ค่ะปีนี้วันปฐมพยาบาลโลกตรงกับวันที่ สิบสี่ กันยายนนะคะซึ่งเขาจะกำหนดเอาไว้ว่าวันเสาร์ที่สองของเดือนกันยายนของทุกปีกำหนดให้เป็นวันปฐมพยาบาลโลกค่ะและปีนี้มีแนวคิดว่า First Aid and Sports ด้วยทำไมถึงให้ความสำคัญกับเรื่องนี้วันนี้เราไปพูดคุยกันแล้วก็รวมถึงกิจกรรมในปีนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างพูดคุยกันเลยนะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริพรพุทธรังสีค่ะผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัยสภากาชาดไทยสวัสดีอาจารย์นะคะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะทำไมถึงจะต้องมีวันปฐมพยาบาลโลกคะอาจารย์
ก็ จากฉันทามติของสหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศ ซึ่งมีสมาชิกที่เป็นสภากาชาดหรือสภาเสี้ยววงเดือนแดงของแต่ละประเทศเนี่ยเป็นสมาชิกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสองประเทศนะคะให้ความสำคัญเรื่องนี้ว่า อย่างที่คุณหญิงบอกว่า เวลาที่เกิดอุบัติเหตุต้องปฐมพยาบาลถ้าถ้าเรา ปฐมพยาบาลเป็นทั้งความรู้และทักษะที่ที่เข้าไปปฐมพยาบาลมันจะช่วยลดการบาดเจ็บที่รุนแรงยิ่งขึ้นแล้วก็ ช่วยอาจจะป้องกันความพิการที่อาจจะเกิดขึ้นหรือป้องกันการเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นเขาพอให้ความ ความสำคัญของการปฐมพยาบาลจึงจึงมีฉันทามติว่าเอ๊ะเราตั้งวันปฐมพยาบาลโลกขึ้นมาจากสมาชิกนะคะเป็นฉันทามติของสมาชิกว่าตั้งวันปฐมพยาบาลขึ้นมาเพื่อให้คนจดจำง่ายแล้วก็เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนและประชาคมของโลกเนี่ยให้ความสำคัญและตระหนักรู้แล้วก็มีความรู้ด้วยค่ะ
ค่ะ อืมอย่างตอนนี้ถ้าพูดถึงคนไทยเนี่ยเรามีความรู้เรื่องของการปฐมพยาบาลทั้งความรู้และทักษะในการลงมือจริงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนยังไงคะอาจารย์
เออตอนนี้เรา มีภาคส่วนที่ร่วมมือกันทำงานนะคะคือ คือทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่ให้ความรู้ในการอบรมประชาชนทั่วไปนะคะแล้วก็สภากาชาดไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปเติมเต็ม ความร่วมมือเหล่านี้นะคะก็คิดว่า โดยเป้าหมายของ สหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศเนี่ยเขาเป้าหมายว่าอยากให้ทุกคนหรือทุกบ้านอย่างน้อยหนึ่งคนในบ้านในที่ทำงานในโรงเรียนหรือในองค์กรต่างๆจะมีสักคนสองคนที่สามารถจะทำปฐมพยาบาลเป็นเพราะฉะนั้นเราก็ร่วมมือร่วมแรงกันที่จะ
อืม
อบรมความรู้เหล่านี้แล้วก็ให้ความรู้ตามสื่อต่างๆด้วยทั่วทั่วประเทศนะคะคิดว่าตอนนี้ประชาชนที่มีความรู้เรื่องนี้ก็ค่อนข้างมีเยอะพอสมควรนะคะ
ค่ะแต่ปีนี้แนวคิดที่น่าสนใจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย First Aid and Sports ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของกีฬาเป็นพิเศษเลยทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับเรื่องเป็นพิเศษในปีนี้คะ
ค่ะ ค่ะ ธีมของปีนี้คำว่ากีฬาเพราะว่าทั่วโลกให้ความสำคัญกับกีฬาแล้วพอเผอิญปีนี้มีกีฬาที่สำคัญสำคัญ
โอลิมปิกด้วยอ่าค่ะ
โอลิมปิกด้วยนะคะ แล้วก็มีพาราไม่ทราบ
พาราลิมปิกด้วย
พาราลิมปิกด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เขาอยากรณรงค์ให้คนมาเล่นกีฬาหรือการเล่นกีฬาเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เห็นว่าเออพอมีธีมมาเราก็เลยจัดว่าเอ๊ะทำไมเอ่อการการกีฬาทั้งหลายหรือชนิดของประเภทของกีฬาเนี่ยมันมีหลากหลายมากมายการเดินการวิ่งก็เป็นประเภทหนึ่งซึ่งสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัย
อืม
นะคะตั้งแต่เด็กไปถึงผู้สูงอายุเลยสามารถจะเดินหรือวิ่งตามสมรรถภาพของตนเองได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นความสำคัญว่าเอ๊ะการการกีฬาหรือการออกกำลังกายมันจะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงยิ่งขึ้นมีประโยชน์มากมายเลยนะคะช่วยชะลอความ เอ่อเสื่อมของร่างกายนะคะอวัยวะต่างๆช่วยชะลอได้ช่วยป้องกันโรคได้ช่วยรักษาโรคได้
อืม
เพิ่มความแข็งแรงทั้งตัวร่างกายและเพิ่มกำลังใจหรือจิตใจด้วยนะคะ
อืม
ถ้าเราแข็งแรงแล้วเราเอ่อไปออกกำลังกายสม่ำเสมอจิตใจเราก็จะรู้สึกสดชื่นเบิกบานสามารถจะทำอะไรได้ดีมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
ค่ะช่วยทั้งกายช่วยทั้งใจเลยนะคะกับเรื่องออกกำลังกายแต่ก็
ใช่ค่ะ
มีโอกาสเหมือนกันที่จะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ในขณะที่ออกกำลังกายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้
อ๋อใช่ค่ะ
ถือโอกาสนี้ในการพูดคุยความรู้เรื่องนี้กับอาจารย์ด้วยแต่ว่าก่อนจะไปคุยในในมุมนั้นเนี่ยขออนุญาตถามตัวกิจกรรมก่อนแล้วละกันนะคะอาจารย์ตัวกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันปฐมพยาบาลโลกของปีนี้ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ สิบสี่ กันยายน
ค่ะเป็นวัน
เสาร์ที่สองของเดือนกันยายนของทุกปีนะคะแต่ปีนี้กิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นที่ทางสภากาชาดไทยจะจัดขึ้นเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะอาจารย์
ที่สองของเดือน ใช่ค่ะ ค่ะ กิจกรรมหลักๆอยู่สอง สองอย่างนะคะกิจกรรมแรกเอ่อเราจะให้ความรู้เพราะว่าเอ่อ
ค่ะ
เขาเขาบอกว่าเป้าหมายคืออยากให้ประชาชนมีความรู้รู้แล้วก็ตระหนักแล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็ทำเป็นนะคะเราก็เลยให้ความรู้ความรู้ก็จะสอดคล้องกับธีมคือ First Aid and Sport นะคะเราก็จะมีการพูดคุยเรื่องของเอ่อ การเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายแล้วก็การระมัดระวังการเตรียมพร้อมร่างกายแล้วก็ข้อจำกัดอะไรต่างๆในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของการปฐมพยาบาลเมื่อเกิดการบาดเจ็บ
อืม
นะคะอันนี้เราเป็นกิจกรรมแรกเราจัดวันที่ห้ากันยายนทางออนไลน์นะคะผ่าน
ค่ะ
Learning Platform ของสภากาชาดไทยมี Facebook ผ่าน Facebook Live แล้วก็ YouTube ของศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลนะคะ เพราะนั้นก็อันนี้ก็เป็นการให้ความรู้ทางออนไลน์ซึ่งสามารถจะ
อืม
เอ่อเข้าไปรับชมรับฟังณวันนั้นหรือย้อนหลังได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะกิจกรรมที่สองคือจัดวันที่แปดกันยา
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการเดินวิ่งการกุศลเราวิ่งแบ่งปันเพื่อจะเอาเงินรายได้ตรงนี้ไปทำการกุศลต่อ
อืม
นะคะการกุศลของเราก็คือเราจะจัด First Aid Kit ก็สอดคล้องกับธีมว่าเออการปฐมพยาบาลต้องมีอุปกรณ์อะไรต่างๆด้วยใช่ไหมคะแล้วก็จัดเป็น First Aid Kit ที่จะส่งมอบให้กับโรงเรียนตำรวจ ตระเวนชายแดนทั่วประเทศซึ่งมีประมาณสองร้อยยี่สิบแห่งทั่วประเทศซึ่งอยู่ตามชายขอบนะคะอยู่ในถิ่นที่ค่อนข้าง ทุรกันดารนะคะแล้วก็จะส่งมอบ First Aid Kit นี้ไปให้โรงเรียนหลังจากจัดกิจกรรมเสร็จค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมหนึ่งเนี่ยใครสะดวกก็เข้าไป
ค่ะ
แต่ว่าเริ่มต้นก็คือวันที่ห้ากันยายน
ค่ะ
นะคะแต่สามารถจะไปดูหลังจากนั้นได้เลยแต่สำหรับกิจกรรมที่สองกิจกรรมการวิ่งเนี่ยใครสนใจจะต้องทำยังไงบ้างคะอาจารย์จะไปสมัครได้ที่ไหนยังไงและกิจกรรมจะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็จัดที่ อุทยานร้อยปีแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่ตรงตรงหลังสามย่านเก่าเนาะหลังตลาดสามย่านบริเวณนั้นที่ติดกับรั้วจุฬาลงกรณ์นะคะเพราะฉะนั้นในการเดินวิ่งวันที่แปดก็จะมีแบบสอง
ค่ะ
สองแบบนะคะเดินประมาณ สองจุดสี่ กิโลเมตร
อืม
ถ้าวิ่งก็ประมาณ ห้า กิโลเมตรเพราะฉะนั้นทุกเพศทุกวัยก็สามารถน่าจะไปร่วมงานได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราสมัครที่ไหนได้เราสมัครทางแพลตฟอร์มของสภากาชาดไทยที่เรียกว่า iRedCross ตัว I นะคะแล้วก็ Red Cross ติดกันเลยค่ะ org เข้าไปสมัครที่นั่นได้ เราจะเลือกเดินหรือเลือกวิ่ง แล้วก็ในราคา ห้าร้อย บาทได้หนึ่งเสื้อหนึ่งตัว แล้วก็มีเหรียญที่ระลึกด้วยสำหรับคนไม่สะดวกไปแต่อยากมีส่วนร่วม
อืม
เราอาจจะซื้อเสื้อ
ค่ะ
ไปได้ในราคา สามร้อย บาท ก็คือซื้อไปเป็นที่ระลึกนะคะ
ไม่ต้องไปเดินไปวิ่งก็ได้แต่อยากจะมาอยากจะมาร่วมบุญด้วยเนี่ยนะคะค่ะ
ค่ะถ้าเราไม่สะดวก ค่ะ ค่ะ อีกวิธีหนึ่งคือเราบริจาคโดยตรงเลยนะคะสำหรับการไปซื้อ
อืม
First Aid Kit ตรงนี้ เพื่อไม่ต้องไม่ต้องร่วมกิจกรรมเดินวิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าอยากจะมีส่วนร่วมในการทำบุญ ก็สามารถจะบริจาคได้ค่ะ
อืม ค่ะคือบริจาคตรงเลยในการที่จะส่งชุดปฐมพยาบาลเนี้ยไปยังพื้นที่เป้าหมายเนี่ยนะคะ
ตรง ค่ะค่ะ
ก็สามรูปแบบนะคะใครที่สนใจอยากจะร่วมกิจกรรมเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไป ติดตามรายละเอียดได้นะคะเดี๋ยวท้ายรายการเดี๋ยวจะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งกันละกันสำหรับคนที่สนใจกับเรื่องนี้นะคะตัวกิจกรรมซึ่งกิจกรรมนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากทีนี้อาจารย์คะกลับมาที่ที่ข้อมูลความรู้ที่จะให้กับพี่น้องประชาชนหน่อยก็แล้วกันนะคะเพราะด้วยความที่ปีนี้เราให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกกำลังกายด้วยแต่ว่าการออกกำลังกายหรือแม้แต่การเนี่ยใครจะไปร่วมกิจกรรมทั้งไปเดินไปวิ่งโอกาสที่จะเกิดการบาดเจ็บก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นขอความรู้จากอาจารย์หน่อยกันละกันค่ะว่าเอาละเวลาออกกำลังกายสิ่งที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมตัวเองเพื่อป้องกันการบาดเจ็บเนี่ยมีอะไรบ้างคะอาจารย์
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก่อนก่อนอื่นก็อยากจะบอกว่ากิจกรรมนี้เราจะแบ่งเป็นในการออกกำลังกายประเภทของการออกกำลังกายหรือเป้าหมายในการออกกำลังกายใหญ่ใหญ่ๆมีสักสามประเภทคือประเภทแรกเราจะเพิ่มความแข็งแรงของหัวใจและหลอดเลือดนะคะ
ค่ะ อืม
คือทำให้เขาเรียก cardio cardio เอ๊ะออกกำลังกายไงที่ทำให้หัวใจและหลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ มันจะเต้นเร็วๆนี่นะคะอืม
ค่ะค่ะ อันที่สองคือเราจะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อข้อและกระดูกเนาะแล้วก็จะ
ค่ะ
strength muscle คือคือทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น สามารถจะ ทำงานหรือทำทำกิจกรรมอะไรได้ดีขึ้นโดยเฉพาะในผู้สูงอายุ เวลาร่างกายเราจะเสื่อมถอยไปเรื่อยๆกล้ามเนื้อมันจะลีบลงนะคะถ้าเราไม่ออกกำลังกายกล้ามเนื้ออันที่สามคือเรื่องของการทรงตัวเนาะ
อืม
จะเห็นว่าพอสูงอายุมากอายุมากขึ้นการหกล้มมีสูงขึ้นนะคะโอกาสที่จะเกิดการหกล้มเพราะฉะนั้นการทรงตัวก็เป็นเรื่องสำคัญอันนี้คือหลักการว่าเราจะต้องเลือกการออกกำลังกายที่ที่เอ่อเรามีเป้าหมายไว้ว่าเราจะให้หัวใจหลอดเลือดทำงานหรือว่าจะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นหรือเรารู้สึกการทรงตัวไม่ค่อยดีเราก็จะฝึก
ค่ะ ค่ะ
มันก็มี วิธีการหลากหลายหรือชนิดของกีฬาหลากหลายนะคะเช่นเราจะเดินวิ่งอันนี้ก็ช่วยเรื่องของหัวใจหลอดเลือดนะคะว่ายน้ำ หรือ แอโรบิก นะคะเล่นแอโรบิกโยคะนี่ก็ช่วยการทรงตัวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเราไป
ค่ะ
weight training เรายกน้ำหนักเราก็สามารถจะช่วยกล้ามเนื้อได้กายบริหารอะไรต่างๆก็จะช่วยกล้ามเนื้อได้อันนี้ก็เป็นหลักการของการออกกำลังกายทีนี้คุณหญิงถามว่าเรื่องของเอ๊ะเราจะต้องเตรียมความพร้อมของร่างกายเรายังไงบ้างใช่ไหมคะอันที่หนึ่งเราต้องประเมินความพร้อมของร่างกายตัวเราเองเนี่ยเราอายุเท่าไหร่นะคะเรามีโรคประจำตัวไหมถ้าเรามีโรคประจำตัวเราควรจะไปปรึกษาคุณหมอก่อนว่าว่าโรคของเราเนี่ยมันมีข้อจำกัดในการออกกำลังกายหรือเปล่านะคะเช่นโรคหัวใจ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะเบาหวานความดันอะไรต่างๆเนี่ยมันมีข้อจำกัดไหมเช่นถ้าเบาหวานเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดน้ำตาลสูงน้ำตาลต่ำได้เอ๊ะเราจะควรจะออกกำลังกายเวลาไหนอันเนี้ยคุณหมอก็จะต้องบอกว่า limit ของเราหรือข้อจำกัดของเราคืออะไรนะคะเป็นโรคหัวใจก็ออกกำลังกายได้ทุกโรคนะคะแต่ต้องมีข้อจำกัดอันนี้คืออันอันหนึ่งในการเตรียมพร้อมแต่ถ้าสำหรับหนุ่มสาวปกติที่ไม่มีโรคหรือไม่มีภาวะสุขภาพอะไรก็สามารถจะประเมินร่างกายตัวเองว่าตัวเองฟิตขนาดไหนเพราะนั้นการหลักการมันคือเริ่มจากเบาไปหาหนัก
อืม
ถ้าไม่เคยออกกำลังกายมานานแล้วอยู่ๆมาออกกำลังกายโอ้โหเอาเต็มที่เลยอยากจะฟิตเต็มที่
ฟิตมาก
ไม่ได้ต้องค่อยๆเริ่มนะคะเริ่มจากน้อยไปหามากหรือเบาไปหาหนักอันนี้ก็เป็นหลักการที่ที่ดีอันหนึ่งอันที่นอกจากเตรียมความพร้อมแล้วทีนี้เราต้องรู้หลักการออกกำลังกายหลักการออกกำลังกายมันมีสามระยะของการออกกำลังกายคือมัน
ค่ะ ค่ะ
warm up ทำอบอุ่นร่างกายก่อนใช่ไหม
ค่ะ
warm up แล้วก็ออกกำลังกายตามชนิดของของประเภทกีฬาหรือการออกกำลังกายนั้นนะแล้วก็ cool down ก็คือ อะไรนะ ทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลงอันนี้ก็คือเป็นหลักการสาม
ค่ะ
step ของการออกกำลังกำลังกายทั่วๆไป
ค่ะถ้าไม่ทำเหรอคะอาจารย์ถ้าไม่ถ้าไม่ warm up ถ้าไม่ cool down มันจะเกิดปัญหาอะไรกับร่างกายบ้าง
ร่างกายยังไม่ได้เตรียมตัวร่างกายเรายังไม่เตรียมพร้อมที่จะไปออกกำลังกายแล้วแล้วชนิดของการออกกำลังกายเนี่ยมันอาจจะหนักเบาต่างกันตามสมรรถนะของของร่างกายถ้าเราไปออกกำลังกายหนักไม่ warm up ร่างกายเรามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยที่รับไม่ได้รับไม่ทันนะต้องค่อยๆ warm up ให้มันมีอุณหภูมิสูงขึ้นให้กล้ามเนื้อมันรู้สึกกระปรี้กระเปร่าให้มีการยืดเหยียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะในข้อต่อใน
ค่ะค่ะ
ส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อจะไปออกกำลังกายชนิดนั้นให้มัน smooth ขึ้น
อืม
นะคะให้มันไม่ไม่บาดเจ็บ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งความรู้ตรงนี้มีความจำเป็นมากนะคะหลายคนเนี่ยพอออกกำลังกายปุ๊บเริ่มเลย
ค่ะใช่ใช่ อ๋อใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เริ่มเลยนะเพราะค่ะ
นะ ต้องมีต้องมีการ warm up หน่อย
อ่าค่ะซึ่งค่ะ
ค่ะ ประมาณห้าถึงสิบนาทีแล้วเวลาเราออกออกกำลังกายจริงๆประมาณยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็ cool down อีกสักห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คูลดาวอีกอืมค่ะ มันลดอาการบาดเจ็บได้ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะการบาดเจ็บเนี่ยมันเกิดจากการเอ่ออะไรนะอาจจะกระแทกแรงๆใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
หรือใช้ ใช้ อวัยวะส่วนนั้นๆกล้ามเนื้อหรือข้อต่ออะไรต่างๆหนักเกินไป เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายไม่ใช่ว่าพอเราจะเราคิดว่าตัวเราแข็งแรงคิดเองนะว่าเออเราน่าจะทำได้เห็นคนอื่นทำไม่ได้นะคะคนที่ไม่เคยไม่เคยก็ต้องค่อยๆนะคะ
อืมค่ะ โดยปกติเท่าที่อาจารย์ รับทราบมาเนี่ย อาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะที่ออกกำลังกายมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างคะ
ค่ะเออถ้าเป็นนักกีฬาหรือการออกกำลังกายทั่วๆไปก็มีตั้งแต่เล็กๆน้อยๆเป็นถึงมากนะคะถึงรุนแรงเล็กๆน้อยๆเช่นหกล้ม
ค่ะ อืม
ถลอกนะคะผิวหนังถลอกเป็นแผลอันนี้ก็อาจจะไม่ยากในการช่วยเหลือปฐมพยาบาลใช่ไหมคะเออมาล้างทำความสะอาดทำแผลธรรมดาแต่ถ้าเกิดข้อเท้าพลิกกล้ามเนื้อฉีกอันนั้นก็รุนแรงมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ก็อันนั้นก็ต้องมีการปฐมพยาบาล คือหลักของการปฐมพยาบาลข้อแรกเลยนะคะเราต้องประเมินผู้ได้รับบาดเจ็บว่าเขาได้รับบาดเจ็บอะไร แล้วเราจะเข้าไปช่วยเหลืออะไรให้ถูกต้องนะคะบาดเจ็บที่ตรงไหนสมมติว่าเป็นนักกีฬาหกล้มข้อพลิกข้อแพลงอันนี้มันก็คือจะบอกได้ว่าสมมติว่าล้มล้มเอาตรงไหนลงส่วนของร่างกายแขนแขนหรือขาเวลาเราเข้าไปช่วยเราต้องระมัดระวังนะคะอันอันแรกเลยประเมินอันที่สองคือเข้าไปช่วย
อืม ค่ะ
นะคะเข้าไปช่วยตาม ตามสิ่งที่เราประเมินได้ว่าบาดเจ็บอะไรแล้วก็ช่วยตามหลักการปฐมพยาบาลเช่นสมมติว่าข้อเท้าพลิกเนี่ยนักแบดพลิกปุ๊บนะคะหรือเดินวิ่งธรรมดาเนี่ยก็สามารถจะ
อืมค่ะ
พลิกได้ในชีวิตประจำวันก็พลิกได้นะคะโดยเฉพาะผู้หญิง
ใช่ค่ะใส่รองเท้าส้นสูงรองเท้ามีส้นก็พลิกก็ได้นะคะ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ทางต่างระดับเนี่ยโอกาสพลิกสูงมากทีนี้การพลิกเนี่ยมันทำให้เอ็นหรือกล้ามเนื้อเนี่ยมันอักเสบหรือฉีกขาดได้ถ้ารุนแรงนะคะทีนี้การการทำให้เกิดการอักเสบเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการ
ค่ะ ค่ะ
ปวดบวมแดงร้อนนั่นเป็นเป็นอาการของการอักเสบของเนื้อเยื่อต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอ่อ
ค่ะ
ประสบเหตุใหม่ๆมันยังไม่เกิดอาการมากนักมองไม่เห็นแล้วค่ะว่ามันจะบวมนะคะอาการปวดก็ยังไม่ชัดเจน
อืม
เริ่มเจ็บหน่อยๆอันนี้สำคัญว่าถ้าเราปฐมพยาบาลถูกต้องอาการเหล่านี้มันจะไม่ progress หรือไม่ไม่พัฒนาเป็นรุนแรงนะคะเราช่วยระงับความรุนแรงเบื้องต้น
ค่ะ
เช่นเอ่อเราหยุดหยุดหยุดข้อตรงนั้นสมมุติว่าข้อเท้าแพลงเราหยุดไม่ให้มันเคลื่อนไหวหรือไม่ให้มันลงน้ำหนักนะคะเรา stabilize มันให้มันเรคำว่าให้ rest นะคะเราเราใช้หลักการอาจจะ ง่ายๆคือ R I C E RICE นะคะอันแรก R คือให้ rest ให้ให้ให้ข้อตรงนั้นได้พักอย่าไปลงน้ำหนักนะคะแล้วพิจารณาดูแล้วก็
อืมค่ะ
I I สำคัญนะความเย็นหรือน้ำแข็งเนี่ย ประคบ
เอาน้ำแข็งประคบ
การประคบนี้ป้องกันการอักเสบที่รุนแรงมากขึ้นนะคะมันอักเสบอยู่แล้วแหละแต่มันถึงเอ็นขาดหรือเปล่ายังไม่รู้เนี่ยต้องประคบประคบเพื่อลดปวดบวมแดงร้อน
อืม ค่ะ ค่ะ ประคบเย็นนะคะ
ค่ะประคบเย็นภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกถึงสี่สิบแปดชั่วโมงเลยนะคะต้องประคบเย็นนะคะอันนี้จะลดความรุนแรงได้ อีกตัวหนึ่งคือ compression คือ C C ตัวนี้คือถ้าเรามี elastic bandage อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่มี first aid kit เนี่ยค่ะแต่ในนั้นก็จะมี
ค่ะ
bandage ก็เอามาพันเพื่อ support
อ
support ส่วนนั้น
ืมค่ะ
ไม่ให้มันเคลื่อนไหวมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันสุดท้ายคือ elevate ยกขึ้นยกขึ้นส่วนของร่างกายขาเวลานั่งก็ยกเท้าสูงนะคะถ้าเป็นแขนก็ยกแขนสูงเพื่อลดการบวมเพิ่มการไหลเวียนให้มันดีขึ้นอันนี้คือหลักการง่ายๆในการ
ค่ะ อืม
ดูแลปฐมพยาบาลเวลาคนที่มีบาดเจ็บ
ค่ะ
กล้ามเนื้อเอ็นหรือข้อต่างๆแต่ถ้าเราประเมินได้กระดูกหักอันนี้ต้อง
ค่ะ
stabilize เลยหยุดนิ่งเลยนะคะอย่าเคลื่อนย้ายมากเพราะเนื่องจากว่า กระดูกหักนี่มันจะทำให้เกิดการเจ็บปวดที่รุนแรง
อืม
เห็นนักกีฬาเห็นไหมคุณคุณหมอข้างสนามก็จะเอาสเปรย์ฉีดอันนั้นนะคือทำให้ชาเลยนะคะก็
ค่ะ คือลดความปวดเจ็บปวดอ
ลดความปวดณขณะนั้นอันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งที่ที่คุณหมอจะเป็นคนทำนะคะที่คุณหมอข้างสนามแต่ถ้าถ้าเป็นเรานี่ต้องเอ่อเราไม่มีอะไรแบบนั้นอยู่ในมือหรืออยู่ข้างตัวเราก็ใช้หลักการง่ายๆแบบที่กล่าวมานะคะ
ืม อืม ค่ะข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงอาจจะไม่ใช่ที่ที่รุนแรงมากนักมันมีระดับของความรุนแรงมากขึ้นอีกไหมคะคุณหมอที่เอออาจารย์คะที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเล่นกีฬาเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะก็ที่บอกถ้าถ้ารุนแรงเรื่องกระดูกหักอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องส่งส่งโรงพยาบาลหมายถึงว่าเออเราอาจจะเข้าเฝือกอ่อนๆแล้วก็ส่งโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าในกรณีที่หัวใจหยุดเต้นอันนี้เราเคยเห็นนักกีฬาที่โหเล่นกีฬามาแล้วอายุไม่มากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามสิบ สี่สิบเนี่ยแล้วก็วูบลงไป
ค่ะ ค่ะ
หัวใจหยุดเต้นอันนี้ต้อง ซี พี อาร์ เลยค่ะ
อืม
ซี พี อาร์ คืออันนั้นก็คือหลังจากการประเมินเราประเมินได้โดยจับ ชีพจรที่ที่ตรงคอว่าถ้าเกิดชีพจรหัวใจหยุดเต้นแล้วหรือที่ฝ่ามือเนี่ยถ้านั้น ซี พี อาร์ ทันทีนะคะอันนั้นก็คือหลังจากที่ประเมินเรียบร้อยแล้วสถานการณ์โอเคแล้วเราประเมินได้ว่าคนไข้เกิดอะไรขึ้นเราก็ ซี พี อาร์ ถ้าในขณะที่ ซี พี อาร์ เนี่ยการทำคนเดียวเนี่ยไม่ค่อยสะดวกนัก หาคนช่วยค่ะเรียกคนช่วยร้องขอคนช่วยรอบๆข้าง
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วร้องขออีกอันหนึ่งคือที่สำคัญคือ เอ อี ดี
เครื่องกระตุกหัวใจ
ใช่ค่ะเพราะขณะนี้ เอ อี ดี นี้วางอยู่ตามที่สาธารณะทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
โดยสภากาชาดเองก็ส่งไปประมาณพันกว่าเครื่องแต่หน่วยงานอื่นๆด้วยหน่วยงานอื่นๆที่มีการวาง เอ อี ดี ไว้ต่างๆเช่นที่สนามบินศูนย์การค้าอะไรเงี้ยก็มีเรียกหาเลยค่ะขอ เอ อี ดี อยู่ตรงไหนก็ถ้าคนแถวนั้นจะรู้นะคะหรือเปิดหาใน
อืม ค่ะ
Google ได้นะคะ Google
เออแต่ในระหว่างนั้นเราก็ต้อง ซี พีอาร์ไปก่อนใช่ไหมคะ
ต้องตอนใช่ค่ะเราทำไปขอไป นะคะแล้วก็
อืม
ซี พี อาร์ ตามหลักการที่เราเรียนมาว่าถูกต้องนะตำแหน่งถูกต้องวางมือถูกต้อง
ค่ะ
แรงถูกต้อง
อืมซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องมีความรู้มากๆเลยใช่ไหมคะอืม
ก็ ต้องต้องฝึกต้องฝึกค่ะต้องต้องเรียนต้องอบรมถ้าเราทำได้ถูกต้องช่วยชีวิตได้หนึ่งคนนี่คุ้มค่ามหาศาลใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม อื มค่ะ
แต่ถ้าเราทำผิดเรามีจิตใจอยากจะช่วยเรา เราเราจิตใจดีวุ่งพุ่งปราดเข้าไปแล้วช่วยแล้วช่วยไม่ถูกนะหนึ่งเขาอาจไม่รอดสองกระดูกหักแต่กระดูกหักก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนะกระดูก
อืม อืม
ก็คืออาจจะแรงไป
แรงเกินค่ะ
นะค่ะอันนั้นก็แต่ช่วยชีวิตได้นี่ก็มารักษากระดูกหักทีหลังนี่ก็ก็อาจจะก็ก็ก็ดีกว่าทำให้เสียชีวิตด้วยแต่ว่าถ้าเราทำถูกต้องแรงไม่มากเกินไปหรือแรงพอดีนะคะที่กดหน้าอกลึกลงไป
อืม ค่ะ
ประมาณสองนิ้วสองนิ้วเศษๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีความพอดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะแต่อย่างเครื่องเครื่องกระตุกหัวใจที่เราเห็นอยู่ตามพื้นที่สาธารณะเนี่ยวิธีการในการที่จะใช้มันถ้าเราไม่เคยใช้มันมาก่อนแล้วเราอาจจะไม่เคยผ่านประสบการณ์ในการฝึกอบรมในการใช้มาก่อนเนี่ยมันอันตรายแค่ไหนหรือว่าจะต้องมีข้อระมัดระวังอะไรบ้างในการที่จะช่วยคะ
คือตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีอะไรนะมีการบอกบอกวิธีการอยู่แต่แต่ควรจะมีการอบรม
อ๋อ
นะคะเพราะว่าการติดติดอะไรนะอิเล็กโทรดตรงนี้สามเนี่ยมันจะบอกว่าติดที่ตรงไหนเครื่องมัน
อืมค่ะ ตำแหน่งตรงไหน
ตำแหน่งตรงไหนต้องติดให้ถูกต้องสายต้องถูกนะเออสายนี้ติดข้างซ้ายสายนี้ติดข้างขวาอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็เออมันจะมันจะอะไรนะมันจะเอ่อ display มันจะดู บอกว่า heart rate ของ
จอมันจะขึ้นใช่ไหมคะ
เอ๊ะมีจอไม่แน่ใจว่ามีจอหรือว่าแต่มันจะบอกอะว่า
อ๋อ
heart rate ตอนนี้กระตุกได้นะคะเขาก็ให้กระตุก
ค่ะ อืม ค่ะ
การกระตุกต้องระมัดระวังเรื่องของ ไฟฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ที่เป็นสื่อไฟฟ้าอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นเขาจะมีหลักการอ่ะประเมินติดให้ถูกต้องแล้วก็กระตุกทำยังไงให้คนรอบข้างไม่ใช่อีกคนหนึ่งจับคนไข้อยู่ก็ไปด้วยอย่างนี้ไม่ได้ต้องทุกคนต้องพร้อมแล้วต้องถอยออกมาต้องต้องไม่ไม่ไม่จับตัวคนไข้อะไรประมาณมันมีหลักการอยู่ซึ่งซึ่งไม่ยากนักในการเรียนรู้
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้อันนี้ก็อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแต่เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นจริงๆนะคะที่จะต้องมีการเรียนรู้ในทักษะในการใช้เพื่อที่จะได้พอถึงเวลา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
เราอาจจะได้เจออยู่หรืออยู่ในสถานการณ์นั้นที่เราจำเป็นจะต้องช่วยเพราะการช่วยชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ยคือโอ้โหนี่
คุ้มค่าเลยค่ะ
มีคุณค่ามหาศาลมากค่ะอาจารย์คะนิ้งถามเป็นความรู้อีกหนึ่งเรื่องกันละกันว่าเอาละอันนั้นเป็นกรณีที่
ค่ะใช่
ที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้วล้มไปแล้วแต่เจ้าตัวเองเนี่ยในขณะที่เรากำลังออกกำลังกายอยู่เราจะมีวิธีการในการประเมินตัวเองไหมคะว่าเฮ้ยตอนนี้มันไม่ไหวแล้วนะเราต้องหยุดแล้วเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการที่จะรุนแรงไปมากกว่านี้อะค่ะเพราะบางคนอาจจะฝืน
อ๋อ ค่ะ ใช่ใช่ฝืนไม่ฝืนไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
คือสมมติว่าเราออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาที่มีการใช้แรงเยอะเช่นตีแบดก็เหนื่อยนะคะเทนนิสอีกหนัก
อืม ค่ะค่ะ
หรือในขณะที่ร่างกายไม่พร้อม แค่ไปออกกำลังกายที่สายพานเดิน
ค่ะ
ร่างกายไม่พร้อมก็ก็ต้องหยุดนะ ถ้าเรารู้สึก
ค่ะ
เอ๊ะ ไม่ค่อยไหวแล้วหน้ามืดหน้าแบบเหมือนวิงเวียนต้องหยุดนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็รู้สึกกล้ามเนื้อมันอ่อนล้ามาก แล้วมีอาการอะไรก็ตามที่มันผิดปกติต้องหยุดทันที ยกตัวอย่างตัวเองนะ
ค่ะ
คือคืออันนั้นไม่ได้ทานข้าว
ค่ะ
ครึ่งวันแล้วก็ไปนั่งประชุมแล้วเรารู้สึกว่าเอ็มนั่งประชุมทั้งวันอะท้องอืดใช่ไหมแล้วก่อนทานข้าวเย็นเนี่ย ไปออกไปเดินสายพานให้
โอ้โห
โอ้ไปเดินเราก็คิดว่าเราไหวไง โอ้ไปเดินเดินรู้รู้สึกแล้วเริ่มเริ่มเอ๊ะน้ำมันนิดหยุดนะหยุดทันทีหยุดแต่แต่หยุดแล้วเดินไม่ถึงห้องอาหาร
ค่ะ อื ม เป็น
ไปอยู่กลางทาง
เป็นลมก่อนเหรอคะโอ
เป็นลมก่อน อัน้นั้นคือขาดอันน้ำตาลต่ำ
ค่ะ
ไฮเขาที่เขาเรียก hypoglycemia เพราะว่าไม่ตั้งแต่เที่ยงไปถึงหกโมงเย็น
ค่ะ อืม
ก็โอ้โหแต่ความท้องอืดเราก็ไม่อยากทานข้าวอ่ะแต่แต่เราหิวแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นอ่ะคือเราต้องประเมินร่างกายว่าเรามีความพร้อมไหม
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเอ่อนอกจากคนรอบข้างจะต้องมีความรู้เรื่องปฐมพยาบาลตัวเราเองเราก็ต้องประเมินตัวเองด้วยนะคะว่าเราไหวไม่ไหวยังไง
ใช่ใช่ค่ะ
แต่อาจารย์คะสิ่งที่เราคุยกันมาส่วนหนึ่งโดยเฉพาะกับมุมเรื่องของการปฐมพยาบาลจากการออกกำลังกายเนี่ยในงานกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันที่แปดกันยายนนี้เราจะไปหาความรู้ได้ที่นั่นด้วยไหมคะ
อ๋อได้ค่ะก็คือนอกจากความรู้วันที่ห้าทางออนไลน์แล้วใช่ไหมคะวันที่แปดเขาก็จะมีการมีบูธให้ให้ความรู้อันหนึ่งแล้วก็ก่อนที่จะเดินวิ่งก็จะมีการให้ความรู้ในการเตรียมพร้อมร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
warm up
โอ้ดีเลยค่ะดีเลยค่ะเผื่อว่าใครฟังแล้วก็นึกภาพไม่ออกหรือว่าเอ๊ะจะไปเรียนผ่านทางออนไลน์มันจะสู้ทำจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ไปร่วมงานกันได้ใช่ไหมคะอาจารย์
นิดนึง นะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
การการเรียนผ่านให้เป็นหลักสูตรแล้วก็จบมาได้ใบประกาศนียบัตรว่าเราได้ผ่านหลักสูตร
ค่ะ
Basic First Aid นะคะปฐมพยาบาลขั้นพื้นฐานหรือการทำ ซี พี อาร์ and เอ อี ดี เราสามารถจะเรียนได้นะคะศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัยก็มีการเรียนการสอนอยู่ตลอดปีซึ่งซึ่งเราก็จะประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์ของเรานะคะเว็บไซต์ศูนย์ฝึกอบรมชื่อศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัยนะคะหรือ
อืม ค่ะ
Facebook Live เอ้ย Facebook ค่ะชื่อของศูนย์ฝึกโดยตรงก็จะประชาสัมพันธ์หรือไปของ Facebook ของสภากาชาดก็จะมีประชาสัมพันธ์งานนี้ลองเข้าไปดูนะคะ
โอ้ดีเลยค่ะอาจารย์คะทิ้งท้ายค่ะอยากให้อาจารย์ได้ฝากย้ำอีกครั้งหนึ่งกับกิจกรรมทั้งวันที่ห้ากันยายนแล้วก็วันที่แปดกันยายนนี้ด้วยสำหรับใครที่สนใจมาร่วมกิจกรรมวันปฐมพยาบาลโลกค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
ก็กิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะก็สามารถจะมาเรียนรู้แล้วก็มาหาประสบการณ์โดยตรงนะคะเราสองวันในวันที่ห้ากันยายนทางออนไลน์นะคะผ่าน Facebook ของศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัยก็เข้าไปดูแต่ใครใครดูไม่ทันหรือเวลานั้นไม่ว่างก็ย้อนหลังได้นะคะสำหรับกิจกรรมวันที่แปดก็เข้าไปใน สมัครได้ใน i red cross นะคะ org สมัครเลือกกิจกรรมได้เลยค่ะ จะเดินหรือจะวิ่งหรือว่าจะทำบุญนะคะ เรามาร่วมกิจกรรมดีๆกันเพื่อส่งเสริมสุขภาพ เป็นเป็นการจุดประกายให้เราให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ แล้วยังได้ทำบุญด้วย ก็เชิญชวนทุกคนนะคะ เข้าไปดูรายละเอียดได้ใน เฟซบุ๊ก ของสภากาชาดไทยค่ะ
ค่ะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะกับวันปฐมพยาบาลโลกค่ะวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริพรพุทธรังสีค่ะผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัยสภากาชาดไทยขอบพระคุณนะคะอาจารย์
ค่ะยินดีค่ะ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะนี่อาจารย์ลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กัปตันแน็ก